ติดต่อจากนี่เลย ตามรอยต่อจากนี้นะคะ งูหรืออะไรเรามาดูกัน
โอ้ยงูเข้าห้องแน่ๆงูเข้าห้องแน่ๆสุดท้ายแล้ว
หอยติดต่อจากนี่เลย ตามรอยต่อจากนี้นะคะ งูหรืออะไรเรามาดูกัน
โอ้ยงูเข้าห้องแน่ๆงูเข้าห้องแน่ๆสุดท้ายแล้ว
หอยติดต่อจากนี่เลย ตามรอยต่อจากนี้นะคะ งูหรืออะไรเรามาดูกัน
โอ้ยงูเข้าห้องแน่ๆงูเข้าห้องแน่ๆสุดท้ายแล้ว
หอยติดต่อจากนี่เลย ตามรอยต่อจากนี้นะคะ งูหรืออะไรเรามาดูกัน
โอ้ยงูเข้าห้องแน่ๆงูเข้าห้องแน่ๆสุดท้ายแล้ว
หอยติดต่อจากนี่เลย ตามรอยต่อจากนี้นะคะ งูหรืออะไรเรามาดูกัน
โอ้ยงูเข้าห้องแน่ๆงูเข้าห้องแน่ๆสุดท้ายแล้ว
หอย